เอย yo what's up ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Krawee นะครับ ก็เกมมีเอ้ยตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox map Arise Crossover นะครับ ก็ เกมมีอัปเดตใหม่มาเนาะเป็นเกาะอะไรอะเกาะไททันนะครับ เกาะพับพิภพไททันเนาะ ผมก็ เขาเรียกอะไรอะโอ้ดูมันก็ยังไม่ได้รับนะครับ กดรับ เดี๋ยวขอรับก่อนนะครับ มันตันเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่า น่าจะนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 400 มั้งนะครับเลเวลครับ ตอนนี้ผมเลเวล 387 นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ รับ quest ก่อนเลยอันดับแรก อันนี้เป็น quest แบบว่า อันนี้ boost XP ยังวะ โอ้โห ทำไมรู้สึกเหมือนเวลไม่ขึ้นเลยวะ อันนี้ boost แล้วนะ ทำไมมันไม่ค่อยขึ้นวะ 2,000 โอเคมาแล้ว1เวลนะครับ 35,000 ครับ 10,000 ครับ 45,000 ครับ 9นะครับ 50,000 ครับ ไป รัวๆครับ 40 ครับ ชั้น100อีก55 เวลครับโหย ของเราเริ่มเท่าไหร่87ป่ะ ใช่ไหม โห quest แบบรับ quest อย่างเดียวเลยอะ ตันแล้วมั้งนี่ โห419แล้วยังไม่ตันอีก มันตันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวทักษะมีอะไรเพิ่มมา โอ้โห450แน่เลยวะ เอาไงดี เล่นไม่น่าจะตันนะครับ ไม่เป็นไรนะเวลผมไม่ค่อยซีเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เป็น rank test นะครับ เดี๋ยวพามาดูเกาะใหม่ก่อนนะครับ เกาะใหม่ก็ น่าจะได้ตัวหนึ่งไหนวะ มันเป็น quest ไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย อาซินตัวเหี้ยอะไรวะ <laughs> ขอไปครับ ตัวอะไรอะ อามินปะ มันต้องเป็นอามินปะเราต้องตีอามินก่อนปะ ก็คืออะไรมันคนไปยืนออตรงนั้นปะ มันน่าจะเป็นอามินแหละ <laughs> ไออาซิน รั่วเลยครับ มาดูนะครับ นี่ ใช่ อามินมีไอ้นี่นะครับ commander แล้วก็ทุคาสะ <laughs> ไอ้ชื่อแม่งอย่างปั่น ต่อไปไอ้หัวเหลืองนะครับ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ไอ้นี่ปะใช่ป่าวะ ไอ้นี่แหละ ไม่ใช่ ต้องขี่หาวะ อันนี้อามิน อยู่ข้างในปะ ผมว่าน่าอยู่ข้างในนะ อยู่ไหนจ๊ะ เนี่ย โห ทำไมมัน อันนี้มีคาสะ ไหนวะ ตอนนี้กี่ตัวละ10ตัวอีก15ตัวนะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้มันเสร็จๆไว้นะครับ เวลมันจะได้ขึ้นไวเนาะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย 9อีก5ตัวนะครับ ชิวๆไป5ตัว อีกตัวเดียว โอเค quest เสร็จแล้วไปตีมิคาสะต่อนะครับผมคิดว่า น่าจะอยู่หลังเกาะเนาะ หลังเกาะปะไม่ใช่โอ้โหมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า commander อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนอะ มิคาสะมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ปะ น่าอยู่ฝั่งนี้นะครับ เจอ1ตัว อ๋อมันมีคนตีก่อนเราเว้ย ไม่เป็นไรเราขอเขานิดหน่อยนะครับขอไม่เยอะ อีกขออีก8ตัว อีก7ตัวนะครับ
ฮัลโหลทำไร
เฮ้ยคืออะไรอะ Shadow Fix คืออะไรวะ เราโดนแย่งนะครับ โอ้โห เขาฟาร์ม gem กันดุจังวะ ฟาร์ม gem กันไอ้นี่เกินนะครับ รีบฟาร์มเกินอ่ะโอ้โห5ตัวครับ เฮ้ยไม่ได้หรอ โอ้ ดักเลยดักตรงนี้กัน โอ้โห อีก2ตัวนะครับ เงาเรามันไปไหนอ่ะ โอเค ได้ปะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอเค ก็จะเสร็จ แล้วก็ต้องมาตีอันนี้5ตัวนะ โอ้โห แล้วจะไปตีทำไมวะ น่าหงุดหงิดเนี่ย เออ ได้ปะ2ตัวแล้ว โอเค ขอนิดเดียวครับ ไม่ได้ขอเยอะเลย โอ้ย โดนลาดอีกแล้ว อีกตัวเดียว เราจะเป็นไทยแล้วครับ โอเค ล่วงนะครับ ก็เหลือแค่ลงดันเจียนกับตีตัวในนั่นแหละ เหลือแค่ ตอนนี้เหลือเทสกิลนะครับ เราจะไปขึ้นแรงกัน โอ้โห เอ้าค้าง เอ้า ผมได้ข่าวแบบ คนในกิลหลุด แมปมันเด้งบ่อยเลยนะ น่าจะแบบบั๊ก เกมมันบั๊กนะครับ แบบเด้งบ่อยเกินนะ คนเห็นคนในกิลเขาบอกกันอยู่นะ เนี่ยมีแต่คนหลุด โอ้โห หลุดเฉย แล้วผมจะไปไหนนะเมื่อกี้ลืมเลย โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวค่อย เอ้ยไม่เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับ ไปลุยกันดีกว่า เมื่อกี้ผมกำลังจะมาไอ้นี่ดีกว่า ค้างไปนะครับ ก็เดี๋ยวส่งพวกลูกกระจอกไว้นี่ก่อน โอเค ที่ไหนวะ ว่าจะมาเทสกิลนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใช้เวลานิดหน่อย 5 นาทีกว่าๆ โอ้โห ช้ามาก โอเค ไปครับ ลุยครับ อ๋อ เราเปิดไอ้นี่ไว้ด้วยนะครับ เขาเรียกอะไร ตีแบบกระจายนะครับ น่าจะแป๊บเดียวกว่า มันจะเร็วกว่าปกติ โอ้โห มันเพิ่มเป็น 41 ชั้นนี่หว่า ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ ทายกันดูครับว่า มันจะไปข้างล่าง <laughs> เราจะขึ้นแรงกันกี่นาทีนะครับ ตีว่าประมาณ 3 จะเหลือประมาณ 7 ครับ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 7 นาทีนะครับ สเต็ป skill ผู้เล่นครับ จังหวะนี้ โอ้ยติด ซ้ายขวาวะ ขวา นี่ซ้าย ต่อไปขวา ซ้ายอีก มาครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว ไป ไป ครึ่งทางแล้วครับ ไม่น่าเกิน 7 หรอกนะ คิดว่า ไวอยู่อะ 26 แล้ว อีก นิดนึง ไหลครับ ไหลครับ ซ้าย ซ้ายปะ ซ้ายต่อ 33 แล้ว อีกแค่เท่าไหร่ อีก 7 ด่านนะครับ อีก 6 นะครับ นับถอยหลังได้เลย 7 ไว้ไม่เกินไว้อีกนิดเดียว เราตีไว้ไม่เกิน 7 นะครับ โอ้ย เกือบละ อีกตานเดียวนะครับ ถึงแล้ว บอส เรียบร้อยครับผม เป็นแรง G R S C M นะครับ โอ้โห มีแรงต่อด้วยนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาอัพแรงต่อนะครับผม ไว้ดูว่าทำอะไรบ้างครับ แล้วก็จะอัพเวลด้วยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ